เดี๋ยวมื้อนี้อ้วนจะพาเข้าวัดเฮ็ดบุญกับทีมงานคำว่าจาน ซึ่งมื้อนี้อ้วนกับทีมงานคำว่าจานก็ได้นัดกันสิพากันไปเข้าวัดเฮ็ดบุญนั่นเอง ซึ่งวัดเฮาจะไปในมื้อนี้ก็แม่นวัดป่าห้อยพระบาท อยู่ที่บ้านล่องยาเมืองไซแขวงอุดมไซนั่นเอง ซึ่งวัดนี้ก็ห่างจากตัวเมืองเมืองไซประมาณยี่สิบปลายลักอ้วนก็บ่มั่นใจว่ามันยี่สิบปลายเท่าใดมื้อนี้เราก็เลือกเดินทางมาทางเมืองหลาซึ่งเป็นทางเดียวกันกับทางไปวัดพระเจ้าสิงห์คำ แต่เราจะไปวัดป่าห้อยพระบาทแม่นเราจะแยกอยู่ที่หลักสิบแปด ซึ่งทางไปวัดนี้ก็สามารถไปได้สองทาง ถ้าบ่มาทางนี้ก็สามารถไปทางเดียวกับทางไปน้ำกัดได้ แต่จานนุกเป็นคนเลือกเองว่าอยากมาทางนี้ จานนุกว่าทางนี้เป็นทางดีนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าสิดีแท้บ่ พอได้เข้ามาได้หน่อยนึงเราก็เจอเลยทางขาด เราก็พากันคิดอยู่ว่าสิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้ แล้วเราก็มาซอกๆเบิ่งว่าชาวบ้านเพิ่นข้ามทางใด แล้วเราก็มาเห็นทางเทิงนี่แม่นบ่อนเขาเจ้าข้ามนั่นเอง เพราะว่าเราเห็นรอยตีนรถ แล้วเราก็ตัดสินใจไปต่อ เพราะว่าคิดว่าน่าจะมีแต่บ่อนนี้บ่อนเดียว และจานซักกับน้องสร้างก็ผ่านไปได้เรียบร้อย อ่ะ ลืมบอกไปมื้อนี้ก็มีน้องสร้างกับน้องไก่นั่นเองมานำเฮา แล้วก็คันสุดท้ายก็ตามมาด้วยจานนุก และเหลือคนสุดท้ายก็อ้วนเองก็บ่คิดว่าทางมันสิเป็นแบบนี้เลยใส่เกิบผ้ามา หลังจากที่ข้ามน้ำมาได้ก็คิดว่ารอดแล้วได้หั่น แต่แต่แต่มันบ่ได้เป็นแบบที่คิด มันหาก็เป็นจุดเริ่มต้นต่างหาก ว่าสิมาลิ้นม่วนๆกลายเป็นผู้ประสบภัยทันที เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่าเราจะข้ามน้ำจักบ่อนจะสู้ชีวิตส่ำใด เริ่มขี่ไปทางหน้าเท่าใดแฮ่งได้ข้ามน้ำหลายเท่านั้น แต่ก่อนเคยเป็นเส้นทางอย่างดี หลังจากน้ำท่วมครั้งใหญ่บ่ฮู้ว่าเดี๋ยวนี้เอิ้นเป็นเส้นทางได้บ่ ทีมงานเราก็สู้ชีวิตขนาดจะกลับก็บ่ทันแล้ว ได้มาแล้วต้องไปให้ฮอด และในที่สุดเราก็ผ่านทางนั้นมาได้ และตอนนี้เราก็มาฮอดทางสามแยก ซึ่งเป็นทางเข้าไปบ้านล่องยา แล้วก็เป็นทางกลับอีกทางหนึ่ง แล้วเราก็ขี่รถเข้ามาหน่อยหนึ่งเราก็ฮอดหมู่บ้าน ซึ่งบ้านนี้ก็เป็นบ้านล่องยานั่นเอง เราก็มาแวะพักหน่อยหนึ่งเพื่อซื้อเครื่องแล้วก็เกียมเข้าไปวัดป่าห้อยพระบาท หลังจากมาฮอดวัดครูบาเพิ่นก็พอดีอยู่นี่เลย แล้วก็อาจารย์ซักก็มาเกียมเครื่องเพื่อเราจะเข้าไปทานน้ำนำครูบานั่นเอง หลังจากทานน้ำแล้วๆ เราได้มาฮอดมาถึงวัด เราก็ให้ครูบามัดแขนให้ ส่วนอ้วนเองมาวัดนี้อ้วนก็มาเป็นครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สอง ครั้งทำอิฐก็มาช่วงปีกาย มานำครอบครัวแต่ตอนนั้นมาเส้นทางยังดี หลังจากที่เราทานน้ำมัดแขนแล้วๆ เราก็ขึ้นมาด้านเทิงวัดเพื่อกราบไหว้ขอพร ซึ่งจุดเด่นของวัดแห่งนี้ก็แม่นมีก้อนหินคล้ายคือฮอยพระบาทที่ถูกค้นพบโดยชาวบ้านของเขตนี้เมื่อหลายปีก่อนนั่นเอง ประชาชนเชื่อว่าแม่นฮอยพระบาทของพระพุทธเจ้า จนมาฮอดปี สองพันสี่ ซึ่งก็มีพระสงฆ์ผู้มีจิตใจศรัทธาสมทบกับชาวบ้านได้พร้อมกันสร้างวัดขึ้น และพัฒนาสถานที่ดังกล่าว ปัจจุบันวัดแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นที่รู้จักของชาวพุทธทั้งภายในและต่างแขวง ได้เข้ามากราบไหว้สักการะบูชานั่นเอง หลังจากทีมงานเฮากราบไหว้ขอพรแล้วแล้วเฮาก็พลาดบ่ได้เมื่อเห็นครูบากวดเดินเฮาก็เลยช่วยกันคนละไม้คนละมือพากันกวดเดินช่วย ถ้าไผที่จะเข้ามาสักการะบูชากะอ้วนแนะนำให้มาทางบ้านบ่อทางน้ำกัดเด้อ